AORUS TRX40 Pro WiFi เมนบอร์ดสวยเด่นเน้น Wi-Fi ตัวบอร์ดมาในโทนสีดำตัดขอบสีเงิน เพิ่มความเท่ด้วยลวดลายปาดเฉียง และปรับแต่งสีไฟผ่าน RGB Fusion 2.0 ที่นอกจากจะทำให้บอร์ดสวยขึ้น ยัง sync กับอุปกรณ์อื่นได้อีกด้วย สำหรับซ็อกเก็ตเป็น TRX4 รองรับ Threadripper Gen 3 RAM Quad Channel 8 แถว ความจุสูงสุด 256 GB PCIe 4.0 รองรับ 3 Way SLI และ 3 Way Crosswire ชิปเสียง Realtek ALC 4050H และ ALC 1220VB M2 3 สล็อต SATA 8 พอร์ต Back I/O Panel มาพร้อม 3IO Shield มีปุ่ม Q Flash Plus USB 3.2 Gen 2 ทั้ง Type A และ Type C Audio Jack มีทั้งดิจิทัลและอนาล็อก และเสา Wi-Fi 6 นอกจากนี้ยังมี C-Force Speed สำหรับจัดลำดับความสำคัญของเน็ตเวิร์กอีกด้วย Gigabyte AORUS TRX40 Pro WiFi มาพร้อมการรับประกัน 3 ปี มีจำหน่ายแล้วที่ Advice